สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเตยหอม Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ อี พี นี้คลิปนี้ก็ต้องขออภัยด้วยครับ พอดีเสียงไม่ค่อยมีครับท่านผู้ชมป่วยอยู่ครับ ก็ติดจากน้องเตยหอมมาเลยครับท่านผู้ชม โอเคครับวันนี้พอดีผมมีวัตถุดิบตัวนี้ครับท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าโคนปีกของไก่นะครับ เป็นโคนปีกไก่ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาทำเมนูโคนปีกไก่ต้มขมิ้นนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นเมนูง่ายๆครับ ทำง่ายๆ วัตถุดิบก็ไม่กี่อย่างครับ แล้วก็เป็นเมนูที่น้องๆหนูๆทานได้ครับท่านผู้ชม อันนี้เดี๋ยวผมก็จะทำให้น้องเตยหอมทานไปโรงเรียนด้วยนะครับ แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับช่องเตยหอม Channel นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหั่นไก่เป็นชิ้นเล็กๆกว่านี้สักนิดนึงนะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันเลยนะครับ อันนี้น้ำผมตั้งไฟไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนประกอบก็จะมีตัวปีกไก่ครับ อันนี้ก็เป็นโคนปีกนะครับ แล้วก็มีส้มแขกครับ อันนี้ถ้าไม่มีก็ท่านผู้ชมอาจจะใช้เป็นตัวน้ำมะขามเปียกหรือมะขามเปียกแทนก็ได้นะครับ แล้วก็วันนี้ผมใช้เกลือเม็ดครับ ใบมะกรูดครับ ตะไคร้ครับ ข่าอ่อนซอยครับท่านผู้ชม แล้วก็ขมิ้นครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ อันนี้ก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสครับ โอเค อ่า นี้น้ำผมต้มเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่ขมิ้นเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ตามด้วยข่าซอยครับ ตามด้วยตะไคร้ทุบครับ แล้วก็ตามด้วยส้มแขกครับ อันนี้ก็ประมาณ สี่ถึงห้า ชิ้นนะครับท่านผู้ชม ก็จะเพิ่มความเปรี้ยวให้กับตัวต้มขมิ้นด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ผมจะใส่เกลือมิด อันนี้ก็ประมาณ อ่า หยิบมือนะครับท่านผู้ชม ก็ใส่เข้าไปนิดเดียวก่อนก็ได้ครับ แล้วก็เดี๋ยวก็สไตล์เดิมครับ ทำไปชิมไป โอเค เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมน้ำเดือดแล้วนะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมก็จะใส่ตัว เนื้อไก่ตัวปีกไก่ปีกบนไก่นะครับ ตัวโคนปีกเข้าไปเลยนะครับ อันนี้เมื่อกี้ผมก็เพิ่มน้ำในกระทะนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชม พอดี อยากได้น้ำไว้เป็นน้ำซุปด้วยครับก็เลยเพิ่มน้ำเข้าไป อันนี้ก็ใส่ไก่เข้าไปได้เลยครับ โอเค แล้วก็ตามด้วย ผงปรุงรสเลยครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ ใส่หมดเลยนะครับก็ประมาณสองช้อนชาครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายอันนี้ใส่ทีละนิดนะครับท่านผู้ชม เราไม่เน้นหวานนะครับแต่ว่า ตัดหวานนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวค่อยเพิ่มนะครับ โอเคเดี๋ยว อ่า ผมจะตั้งทิ้งไว้ประมาณสักอ่ายี่สิบ สิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูตอนตัวไก่สุกกันเลยก็แล้วกันนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะขอชิมน้ำของต้มไก่นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะได้ปรุงกันต่อนะครับท่านผู้ชม โอเคครับตอนนี้ก็มีรสชาติอ่าเปรี้ยวนิดหน่อยครับแล้วก็มีความเค็ม แล้วก็ขาดหวานนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มน้ำตาลทรายลงไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเมื่อกี้ผมใส่ลงไปครึ่งหนึ่งแล้วท่านผู้ชม โอเค แล้วก็ผมก็จะใส่ ใบมะกรูดลงไปเลยนะครับอันนี้ก็ไก่ก็สุกเรียบร้อยแล้วครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดแก๊สก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวมาตักใส่ถ้วยกันเลยครับท่านผู้ชม โอเคครับอันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับ ก็จะมีรสชาติของสมุนไพรนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นเมนูอ่าปีกไก่บนต้มขมิ้นนะครับ ก็เป็นเมนูที่ผู้ใหญ่ทานได้ครับ เด็กทานดีนะครับ ก็เป็นเมนูง่ายๆ ใช้ทานตอนเช้าๆนะครับ อากาศเย็นๆ อากาศหนาวๆ ก็สามารถทำรับประทานกันได้ อันนี้ก็จะถ้ากินร้อนๆก็จะยิ่งดีนะครับท่านผู้ชม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ อ่าอย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องเตยหอม Channel ด้วย ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ฝากดูด้วยนะครับว่า อี พี หน้า เดี๋ยวผมจะเอาเมนูอะไรมาทำให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ